อันนี้กิฟพูดจริงๆเกิดไม่ทันไม่รู้จักอ่ะ
เออเนาะอะไรก็ไม่รู้เนาะ
เนาะ เดี๋ยวดิแล้วเอ๊ะ
นะ
พี่โอ๊ต
พี่โอ๊ตอยู่นู่นครับ เราไปหาพี่โอ๊ตไปดีกว่าได้เทคนิคไม่รู้สักทีไม่รู้ทำอะไรอยู่ไม่รู้ดูดิ นั่งเพ่งเล็งอะไรอ่ะวิเคราะห์คิดอะไรเนี่ย
กำแพงอยากทะลุกำแพงได้อย่างงี้
พี่โอ๊ต ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ฮะฮะ เออต้องต้องบอกก่อนนะครับว่าที่นี่ทำให้ผมแบบค้นพบตัวเองแล้วนะผมเจอโลกของผมแล้วนะ
ฮะ ฮะ ครับ
อ๋อ
อัน
โลก
ว่าตัวเองควร
นี้เหรอฮะ
โลกของตัวเอง
จะอยู่มุมไหนหลืบ
เห
ใช่ฮะ
ไหน
รอฮะ
ใช่ฮะผมเจอแล้วนะฮะผมพยายามมากเลยนะในการจะสร้างสามมิติของผมนะ
ฮะ
อุ้
ฮะ
เฮ้ย
ยน่ากลัว
ทำอะไรล่ะโอ้ทำอะไรอ่ะ
อะไรแหม เลือกตบตำแหน่งดีด้วยนะ
เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม ผมไม่เห็นเลย
แหม แหมสร้างสร้างภาพลักษณ์ดีมากแต่ตบตรงตรงตำแหน่งเลยนะฮะ
นี่ มาเอางี้ดีกว่าค่ะปล่อยสองคนนี้เขาไปอะไรก็
ครับ
อะ
ไม่รู้เนี่ยพออยู่มุมนี้แล้วโดนวิญญาณดูด
โอตาคุมูโซ
เออ
ไม่กิฟจะบอกว่าตอนนี้ก็ช่วง
โอเคฮะ
Tech Noob Noob ใช่ไหม
ใช
ใช่ฮะ
วัน่นี้กิฟจะมีของชิ้นหนึ่งที่เรียกได้ว่าไม่รู้จะ noob หรือจะสยองหรือจะน่ารักดี
เห็นบอกว่าบินได้น่าจะเกี่ยวข้องกับซูเปอร์ฮีโร่นะว่าซูเปอร์ฮีโร่เขาบินได้
ใช่
ไอ้ยะ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ด้วย
ก็บินได้ไงไม่รู้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่จะเป็นอะไรไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่ามันถูกทำขึ้นมาเพื่องานศิลปะ <laughs> และนี่เป็นการสาธิตการบินในงานแสดง Kunsten Art Fair ที่จัดขึ้นในกรุงอัมสเตอร์ดัม Bart Jansen ศิลปินผู้สร้าง Orville เจ้าแมวบินได้บังคับวิทยุนี่นะครับก็ได้สาธิตการบินของมันในงานแสดงศิลปะดังกล่าวด้วยนะครับและก็หวังว่าเจ้าแมวน้อยตัวนี้จะได้ไม่ต้องมาจบชีวิตก่อนที่มันจะบินได้ขนาดนั้นเหรอ <laughs> แม่เพื่อผลงานชิ้นนี้ของเจ้าของนะครับแม่ไม่งั้นคงถูกกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ต่อต้านอย่างรุนแรงแน่นอนครับแม่ ออยวิลนะครับไม่ใช่แมวตัวแรกที่บินได้ครับแต่หาก search คำว่า flying cat คุณจะพบคลิปวิดีโอแมวบินมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ที่ออยวิลนั้นแตกต่างจากคลิปอื่นๆที่คุณชมก็คือมันไม่ได้ใช้ความแข็งแรงของมันแต่ใช้ตัวช่วยอย่าง quadcopter คือคอปเตอร์สี่ใบพัดที่บังคับควบคุมการบินด้วยชุดบังคับวิทยุว่าแต่เจ้าแมวตัวนี้นะครับมันจะเชื่องสักขนาดกล้ากางสี่ขาขึ้นไปคร่อม quadcopter หรือไงแม่คำตอบก็คือออยวิลเป็นแมวที่ตายแล้วนะครับซึ่งเจ้าของได้สตาร์ฟมันไว้ในสภาพที่สมบูรณ์จนดูเหมือนกับแมวที่ยังมีชีวิตอยู่ก่อนที่จะนำมันมายึดติดกับของเล่นสุดโปรดอย่างเฮลิคอปเตอร์สี่ใบพัดนะครับเพื่อทำให้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งแถมยังเก่งกว่าเดิมนั่นก็คือบินได้ไง <laughs> ฟังดูแล้วรู้สึกพิลึกเล็กน้อยใช่ไหมล่ะครับ ศิลปะชิ้นนี้นะครับก็ดูเป็นเหมือนกับ gadget พิลึกพิลั่นยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ออกแนวโรคจิตซาดิสยังไงก็ไม่รู้อุ้ยบวกลบคูณหารแล้วไม่ชอบหรือว่าชอบไอเดียนี้แชร์กันได้เต็มที่เลยนะครับแม่ก่อนจะจบนะครับนึกได้ว่าอืมก่อนหน้าเจ้าตัวออยวิลเนี่ยนะก็มีแมวที่บินได้ด้วยคอปเตอร์อีกตัวนึงครับที่ตอนนี้มีอายุครบหนึ่งร้อยปีไปแล้วครับนั่นก็คือโดราเอมอนนั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องแมวบินได้
ไม่เห็นซูเปอร์ฮีโร่เลย
แหมคิดเอาเองไงนี่มันแวดล้อมพาไปคิดซะว่าเป็นฮีโร่ใช่ไหมแค่บอกว่าบินได้
ตอนแรกก็เป็นแมวบินได้นี่เป็น Bad Cat
อ๋อ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นยัง
ฮะ
ฮะ
ไงเห็นแล้วรู้สึก
รู้สึกเอ่อ
ผมว่ามันมันมัน
หดหู่
มันเป็นเพราะว่าวัฒนธรรม
วัฒนธรรมครับ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมหรือ culture ของเรานะครับ
ครับผม
ที่ปูมาให้เราเขาเรียกว่า
ฮะ
ให้เขาเรียกให้เกียรติ
ครับ
นะครับกับสิ่งมีชีวิตที่เสียไปแล้วนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเสียไปแล้วอาจจะดูถ้าพูดกันตามนิยามอาจจะไม่มีค่าแล้วแต่ว่าเราก็จะให้เกียรติเขาที่เขาเคยมีชีวิตอยู่นะครับก็
ครับ ครับ อืม
อืม
ในศาสนาพุทธของเราพวกเราก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ก็ไม่ฝังเขาก็เผาเขาหรืออะไรอย่างนี้ให้เขา
ใช
ครับ
ไปไป่เกิดอะไรอย่างเงี้ยนะในความเชื่อในความเชื่อของเราถูกไหมฮะ
ไปสู่สุคติ
ใช่
ถูกครับ
แต่แล้วอันนี้ถ้าเรามองในมุมนี้เนี่ยเขาคงจะเป็นความเชื่อของทางฝรั่งเขาที่เขาอาจจะไม่ได้ถือตรงนี้หรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อว่าผมเชื่อนะในในจิตใจคนลึกๆอะเราถูกปลูกฝังมาแบบแบบเดียวกันเนี่ยผม
ฮะ อืม ครับ
แบบแบบเดียวกัน
ว่าแบบนี้เราเรียกว่าทรมานอะเราเรียกว่ามันทร่มานเขาอะ
ใช ต่อให้เขาจะแบบว่าไม่มีวิญญาณอยู่แล้วแต่ทำอย่างนี้มันแบบแอบสยองอะสงสารนะเห็นแล้วมันแบบ
มันก็ตายไปแล้วอ่ะ อืม
เท่าที่
หดหู่เนาะ
อืมใช่
ผมทราบเท่าที่ไปอ่านในกระทู้หลายๆกระทู้นะฮะเขาพูดทำนองของถามว่าเขาให้เกียรตินะฮะคือเหมือนกับเขารักแมวตัวนี้ของเขามากเขาเป็น
ฮะ
แล้วเขา
อืม
ศิลปินนะเขา
ครับ
เขาอยากให้แมวบินได้
ก็เลยเออแล้วเขาเลยอยากให้บินได้เหมือนจะไปสวงสวรรค์อะไรของเขาหรือเปล่าอันนี้ไม่
อ๋
ครับ
แน่ใจแต่อยากจะบอกเขาว่าเขาคิดผิดมากฮะมันทำอย่าง
อ
ฮะ
นี้แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเออ
เอ
มันดู
เออ
อ
ขยะแขยงเนาะทำแบบนี้
เนาะ
ครับผม
แล้วเออ
แต่ว่า ศิลปินคนนี้เขาถึงขั้นเอางานนี้ไปโชว์ที่งานแสดงศิลปะที่กรุงอัมสเตอร์ดัมเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือไม่ได้แค่แบบเก็บไว้คนเดียวไงเขาไปโชว์ให้สาธารณชนได้เห็นถึงผลงานของเขาด้วย
ครับ
ภูมิใจมาก
ครับ
ภูมิใจมาก
ภูมิใจมาก
มันดูแบบเออมันมันควรหรือเปล่าไม่รู้สินะ
เออ
แต่
อย่าง
นะ
ถ้าเราพูดเราพูดเราพูดถึง
นี้นะ
moment หรือ meaning ที่ศิลปะให้เรานะด้านความรู้สึกนะฮะมันก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่แวบหนึ่งถ้าเราเห็นกันนะฮะ
ฮะ อืม ฮะ
ถ้ามันบินมาใกล้ๆเราเนี่ยนะฮะเราอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมมันเหมือนจริงจัง
ฮะ ครับ
เฮ้ยแมวจริงหรือเปล่าเฮ้ยแล้วเรา
อืม
ฮะ
แอบพูดตรงๆนะฮะแอบขำเล็กๆว่าโอ้โหเหมือนจริงมากเลยแต่มันคงไม่ใช่ของจริงแต่ถ้าเกิดเรามารู้ความจริงว่ามันคือของจริงที่ทำอย่างนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
เออเราถึงมาเสียใจทีหลังเขาอาจกำลังจะสื่อสารกับเราใน
ครับ
moment นั้นก็ได้
อืม
นะครับ
อืม
ลึกซึ้งมาก
แต่ในโม แต่ใน moment เนี่ยผมผมเรียนมานะฮะเรื่องนี้ผมบอกผมบอกว่าผมเชี่ยวชาญมากนะครับพอๆกับการเปิดกระโปรงนะฮะ
โหลึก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 มากฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวต้องตบอีกหรอกอย่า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 
เฮ้ยเอาไม่ใช่แล้วครับผมพยายามมากเลยฮะโอเคครับผมชอบผมชอบและโอเคฮะเอาเป็นว่าสรุปแล้วนะฮะถ้าเกิดผมดูแล้วผมคิดแล้วคิดดีแล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ ฮะ
อ่า
เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ผมไม่สนับสนุนจริงๆนะฮะผมเกลียดมากบอกตรงเกลียดจริงๆอย่าแหยงมาก
เพราะฉะนั้น
มันมันมีศูนย์จีนูปะล่ะ
หมี
เอ้ยเอ้ยมันมีสิบจีนูปป่ะ
มี
หมี
ไอ้สิบจีนูปนี่คือนูปสุดๆถูกไหมเป็นค่รั้งแรกของผมครับผมให้ไปเลยครับสิบจีนูป
ให้เต็มได้ ใช
เห็นด้วยด้วยเห็นด้วย
รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้จริงๆจับเขาผูกกับจรวดแล้วบินไปเลย
ฮะ ครับ
เอออย่ามาให้เป็นคอปเตอร์ผมรับไม่ไหวจริงๆครับ
<laughs> ง่ายกว่า
ผมก็ไม่รู้นะสำหรับผมแล้วเนี่ยไอเดียของเขาเนี่ยที่เอาสตาฟแมวที่ตายแล้วไป
อืม
ครับ
ค่ะ
คือทำไมต้องเอามาใส่ใบพัดคอปเตอร์เจ้า quadcopter อะไรเนี่ย
เขาอยากให้
ครับ
เข้าไป
เป็นภาพอย่างนี้เปล่า
ให้มันบินได้อย่างเงี้ยเหรอทำไมต้องบินท่านี้ด้วยอ่ะ
ตอนแรกเก็บนึกว่าถ้าบินได้เขาจะเอาคอปเตอร์ปักไว้ที่หลังซะอีกเนาะแล้วก็ให้มันบินขึ้นไป
เออหรือไม่ก็ปักไว้ที่หัวไงโดเร
ครับ
เออ
มอนไง
โดเรมอน
อ่า
เออก็ทำกันมา
อ่า
แล้วแต่ความคิดคนไงเขาอาจจะแบบเอ้าอย่างนั้นมีแล้วเคยเห็นเราเลยทำแบบนี้ก็ได้
ตั้งกี่สิบปีแล้ว
เขาอาจจะไม่เคยดูโดเรมอนนะเขาอาจจะคิดว่าเขาสิ่งที่เขากำลังสร้างเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่สุดในโลกแมวบินได้ไม่นะบ้าแล้วคุณไม่เคยดูโดเรมอนคุณไม่เคยข้ามมาฝั่งเราใช่ไหม
นั่นสิ ฮะ <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยได้ดูมังงะ
ฝั่งเราดูมานานแล้วอุ้ยติดคอปเตอร์ไม้ไผ่ซื่อมากเลยบินดูตรงอยู่เงี้ยตั้งนาน
อืม
<laughs>
แต่ว่าถ้าเกิดเขาทำอย่างนั้นมันดูโหดกว่านะเอาคอปเตอร์ไว้ปักไว้ที่หัวเขานี่
แล้ว เราเราพยายามสื่อสารเขาเดี๋ยวเกิดเขาฟังเราขึ้น
อ่ะ
<laughs> แล้วแมวก็
มาแล้วเขาใช้ใช่ไหม
อ่ะ
จะบินอย่างนี้เลยเขาเนี่ย
บินอย่างนี้เลยอ่ะทีนี้ไงทีนี้เห็นอย่างนี้แล้วพี่จักรให้สกกี่จีนูพี่
ฮะ ฮะ สำหรับผมความเห็นเดียวกับพี่โอ๊ตอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์เนี่ยในความคิดของชาวไทยอย่างเราๆเนี่ยนะครับเพราะ
<laughs> อืม ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่สนับสนุนแน่นอนในการทำแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของคะแนนเนี่ย
ค่ะ
ผมขอละไว้หนึ่งคะแนนแล้วกันในฐานะที่แบบเอ้ยเราก็ไม่อาจจะไม่เข้าใจความคิดของเขาที่แท้จริงทางฝั่งนู้นรวมถึงวัฒนธรรมของเขาด้วย
อืม
ครับ
ก็อาจจะเห็นเป็นเรื่องดีก็ได้เพราะฉะนั้นนะฮะผมขอให้นะฮะเก้าจีน
อ่ะ เก้าจีนู
ู เออเหลือไว้คะแนนหนึ่งแล้วกัน
ครับ
อ๋อให้เกียรติเขาหน่อยละกัน
นะฮะ
เขาเรียก
เขาอุตส่าห์
เออ
เป็นพื้นที่เล็กๆสำหรับศิลปะนะครับ
ทำ
ใช่ฮะเขาศิลปิน
แต่ผมไม่เอา ผมไม่ชอบแมวมันน่ารักอะแมวมัน
มันคือศิลปะนะครับ
มันคือศิลปะ
น่ารักกว่านั้นน่ะ
อ๋อเอาแมวควรต้องแบบคิกขุแบบแบบ Hello Kitty อย่าง
เออ แต่ ว่าแต่
นี่
เงี้ย
ว่าจริงๆจริงๆไม่
ไงแมวนี่ไงแมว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 
ไม่ไม่แต่แต่มันเป็นเรื่องจริงนะที่คนยังมองไอ้นี่เป็นเรื่องปกติเออแมว
ไม่มีใครสนใจกิฟเลย
แมว
อะว่าไงครับเซียนฮะ
แมว ไม่เข้าใจกำลังจะพูดไงว่าแมวอันนี้ก็โอเคก็เข้าใจว่า
เอาเซียนเซียนเล่าหน่อยครับไม่ต้องเป็นสนกิฟฮะเล่าหน่อยฮะ
เอาไม่ต้องสนใจครับมันเหมือนไอ้นี่มันเหมือนที่เราเห็นเสือแล้วเขาเอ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 าหนังเสือมาปูแล้วเอาหัวเสือทิ้งไว้กับอย่างเงี้ย
อ๋
อ๋
อ่าอย่าคิดว่าเออใน
อพงนั้น
อ
ความรู้สึกนั้นผมว่ามันอารมณ์ใกล้กันกับผมอะกับไอ้แมวบินได้เออนะครับผม
อืม ครับ อืม
อ่านั่นแหละก็
แต่อันนั้นน่ะมันยังดูเป็นเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรที่ยังแบบ
มันมีแค่หนังอ่ะ
เอออะไรอย่างนั้นน่ะแต่อันนี้มันคือแบบเอาไปบินเลยอะโอ้โหไม่ไหวอะ
อืม หมาทั้งตัว <laughs> แต่บินท่านี้ซะด้วยสิ
โอ้
<laughs> มันดูทรมานยังไงไม่รู้เนี่ย
ครับผม
อันนี้ก็เอามาให้ดูกัน
นะฮะ
ฮะ
เป็น อุทาหรณ์ละกัน
อุทาหรณ์เลยเหรอ
ว่าอย่าไปทำแบบนี้ไงเผื่อใครแบบมีได้ไอเดียแล้วอยากจะไปทำบ้าง
ฮะ เป็น case study ว่าไม่ควรทำเนี่ยฮะ
ก็อย่า อย่าดีกว่านะคะอ่ะยังไงวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณสถานที่ด้วยละกันนะคะสำหรับ
ครับผม ครับ
Bad Cat Museum and Toy Thailand นั่นเองจะบอกว่าที่นี่นี่โอ้โห
มาให้ได้มาให้ได้ใครรักของเล่นมาให้ได้บอกก่อน
ที่เห็นในที่เห็นในเทปวันนี้นี่คือแค่ส่วนหนึ่งส่วนจิ๊บจิ๊บเท่านั้นเอง
ครับผม
ใช่แล้วเนี่ยฮะ
ยังมีมากกว่านี้อีกเป็นเขาบอกว่ามี ห้าหมื่นกว่าชิ้นแล้วเกินครึ่ง
ห้าหมื่นชิ้น
สามหมื่น กว่านี้เป็นแบทแมนหมดเลยเพราะฉะนั้นใครที่ชอบจริงๆเนี่ยต้องมาให้ได้นะคะ
โอ้โห ถูกต้องแล้วสำหรับวันนี้อาจจะไม่เห็นโซนแบทแมนนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเทปหน้านะฮะสัปดาห์หน้าแน่นอนได้เห็นแบทแมนนะฮะ
เรายังอยู่กันที่นี่ใช่
ครับผม
เราจะมาฝากเพื่อนๆกันนะฮะอย่าลืมด้วยนะฮะใครอยากจะหารายละเอียดเพิ่มเติมมายังไงสอบถามว่ามีของเล่นอะไรบ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราขึ้นลิงก์
ฮะ
Facebook ให้ที่ด้านล่างแล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ
yes sir
ใช่แล้วค่ะและแน่นอนเลยอย่าลืมนะคะติดตามรายการ Critical Review ทรี จี ได้นะคะทุกๆวันเสาร์เลยสามทุ่มถึงสี่ทุ่มตรงนั่นเองนะคะกับพวกเราสามคน
Yes sir
นะครับผม
นะส่วนวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วดีกว่า
ฮะ ได้เลยครับผม
ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราค้นพบแล้วตักเราค้นพบแล้วเนี่ยใช่แล้วล่ะ
โอ๊ย โอ๊ย